พี่อ้นเชื่อเหลือเกินว่าเด็กผีหลายต่อหลายคนยังมีความกังวลยังมีคำถามและมันยังเป็นเรื่องคาใจอยู่ว่าวิงแบ็กทั้งสองฝั่งของแมนยูเนี่ย เราควรจะทำยังไงดีให้ทีมของรูเบน อาโมริมมันลงตัวสักทีในฤดูกาลนี้ วิงแบ็กขวาตอนนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงเป็นอามาด เดียโลที่ก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองใช้ได้เกมรุกเนี่ยไม่ต้องห่วงอาจจะห่วงเกมรับสักหน่อยส่วนวิงแบ็กฝั่งซ้ายตอนนี้ณปัจจุบันเป็นนักเตะลูกรักของปากุก NR แล้วก็รูเบน อาโมริมไปแล้วนั่นก็คือเดียโก้ ดาโล เกมรับก็งั้นๆเกมรุกก็ไม่มีอะไรเลยก็คือสอบไม่ผ่านนั่นเองเพราะฉะนั้น อยากรู้เหลือเกินว่าควรจะเอาใครมาเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้ายสักที นัดก่อนเจอกับไบรตัน เอาแพทริกดอกูเปลี่ยนลงสนามมาอันนั้นก็สร้างเรื่องสร้างราวสร้างคอนเทนต์เหลือเกินแต่ณวันนี้ไม่แน่เหมือนกันนะเราอาจจะได้เห็นลุคชอเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้ายเพราะการกลับมาของลิซานโด มาร์ติเนสครับเพราะว่าล่าสุดทัพปีศาจแดง manchesterunited ได้ลงคลิปวิดีโอได้ลงรูปภาพการกลับมาของลิซานโด มาร์ติเนสเป็นที่เรียบร้อยกลับมานี่คือกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะณวันนี้หลังจากเจ้าตัวเนี่ยเจ็บบริเวณเอ็นหน้าไขว้หัวเข่าเนาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 ต้นปีที่ผ่านมาพักยาวเลยพักตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลที่แล้วซะด้วยซ้ำแต่ณปัจจุบันกลับมาแล้วการกลับมาของลิซานโด มาร์ติเนสน่าจะทำให้แผงหลังของแมนยูเนี่ยหลากหลายมากขึ้นจัดตัวได้ง่ายขึ้นเพราะอย่าลืมว่าก่อนที่เจ้าตัวจะเจ็บไปในวิธีการเล่นเซนเตอร์แบ็ก3คนเนี่ยลิซานโด มาร์ติเนสคือเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายของรูเบน อาโมริม มีความดุดันมีความแข็งแกร่งอีกหนึ่งสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทีมนั่นก็คือการจ่ายบอลของลิซานโด มาร์ติเนสเขาเป็นกองหลังเป็นเซนเตอร์คนหนึ่งที่จ่ายบอลดีจ่ายบอลแม่นมีประโยชน์กับเกมรุกของทีมแน่นอนและถ้าเกิดลิซานโด มาร์ติเนสฟิตพอที่จะลงสนามกลับมาเป็นตัวจริงได้วิงแบ็กซ้ายไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ลุคชอไง ลุคชอนอกจากเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายได้เขาก็เคยเล่นแบ็กซ้ายมาก่อนเพราะฉะนั้นการเล่นวิงแบ็กซ้ายมันก็คงไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนักเกมรุกของลุคชอมันไม่ได้น่าเกลียดพี่อ้นถือว่าอาจจะดีกว่าเดียโก้ ดาโลซะด้วยซ้ำส่วนเกมรับก็ไม่ต้องพูดถึงช่วยฝั่งซ้ายของแมนยูได้แน่นอนเหลือแค่อย่างเดียวว่าถ้าเกิดแกไปเล่นวิงแบ็กซ้ายแล้วแกจะเล่นร่วมกับทางฝั่งของอาจจะเป็นเมสันเมาส์หรือว่ามาเทอุสคุนยาได้ดีแค่ไหน นี่ แผงหลังของแมนยูที่พี่อ้นอยากเห็นเซนเตอร์แบ็ก3ตัวตัวกลางนะ แม็กควายก็ได้ มาท้ายเดลิกก็ดี เซนเตอร์ฝั่งขวาเรนี่โยโรยาวๆเลย วิงแบ็กอามัดก็ได้หรือว่านุแซมัสซาอุยลงก็ไม่ติดส่วนฝั่งซ้ายพี่อ้นอยากเห็นลุคชอ อยากเห็นลุคชอลงก่อนดาโล เอาอย่างนี้เลยเกมรับเรา shape จะได้สวยๆ มันจะได้แน่นๆ เกมรุกจะได้แบบไหลลื่นขึ้นมาบ้างโดยเฉพาะฝั่งซ้าย เพราะว่าเวลาแมนยูพาบอลขึ้นไปทางฝั่งซ้ายเนี่ยแล้วแนวรุกตัวบนอยากจะเล่นกับวิงแบ็กเนี่ย มันจะตกม้าตายมันจะติดติดขัดขัดตรงวิงแบ็กซ้ายของเราตลอด ดาโลมันเปิดบอลไม่แม่น จับบอลไม่ค่อยอยู่จ่ายบอลก็ไม่ค่อยดีเนี่ยมันจะตะกุกตะกักตลอดเวลาตามสภาพที่เราเห็นกันมาในหลายๆนัด เพราะฉะนั้นการกลับมาของลิซานโด มาร์ติเนสน่าจะเป็นประโยชน์กับ manchesterunited แน่นอน รูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวก่อนเกมที่จะต้องไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาไว้แล้วเรียบร้อยว่าลิซานโดเนี่ยกลับมาแน่นอนแต่เขายังต้องเรียกความฟิตอีกสักพักใหญ่ อาจจะมีชื่อไปกับทีมก็ได้หรืออาจจะไม่มีแต่ณปัจจุบันนี้ หายเจ็บกลับมาแล้วรอแค่ว่าฟิตลงสนามได้เมื่อไหร่ เราจะได้เห็นเกมรับของแมนยูที่หลากหลายมากขึ้น แน่นอนมากขึ้นมีตัวเลือกใน ซุ้มในรายชื่อมากขึ้น นี่ณวันนี้เกมรับของแมนยูมันอาจจะไม่ดีที่สุดหรอกแต่มันก็นิ่งขึ้น ไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันแผงหลังทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าได้นักเตะมาเพิ่มเป็นเรื่องดีที่สุดและคิดดูสินะตอนนี้แผงหลังเราเนี่ย แทบจะไม่มีใครเจ็บเลยนะ แม็กควายอาจจะเจ็บเล็กน้อยไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็หายมาไทเดลิกไม่เจ็บเลนี่โรโลไม่เจ็บลุคชอที่บอกว่าอาจจะเจ็บเนี่ยอยู่มา3 เดือนแล้วนะตั้งแต่เปิดฤดูกาล อามัดเยโล เดียโกดาโล เอเดนเฮเวน ลิซานโดมาร์ติเนส นูแซมาซาอุย9 คน 9 คนเว้ยทุกคน 9 คนที่สามารถสลับสับเปลี่ยนลงสนามกันได้ตามสถานการณ์ ตามเหตุการณ์ขึ้นที่เกิดตรงหน้าหรือตามคู่ต่อสู้ที่เราต้องเจอ เนี่ยดูสิสิ่งที่มันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่เราอาจจะไม่ได้สังเกต แต่มันชัดเจนแล้วนะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่มีนักเตะแมนยูคนไหนเจ็บหนัก ไม่ใช่แบบเล่นไปเล่นมาจับบอลได้ 2-3 ทีเจ็บพัก3 เดือนไม่มีแหละ ลุคชอเมสันเมาส์เงี้ย เฮ้ย ยังอยู่นี่ยังไม่เจ็บหนักนี่ยังไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนี่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าการหายเจ็บกลับมาของลิซานโด มาร์ติเนสมันจะส่งผลดีกับทัพปีศาจแดงมากน้อยแค่ไหนเด็กผีคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปได้เลยนะครับ สุขสันต์วันฮาโลวีนแต่งผีไม่ขึ้นพี่อ้นอ่ะ แต่งเป็นพระน่าจะเข้ากว่า